บ้านเมืองไม่ใช่ของเรา
สวัสดีครับ พบกับรายการบ้านเมืองไม่ใช่ของเรานะครับ ตอนพิเศษนะครับ รายการนี้ไม่ได้เพิ่งเริ่มมีนะครับ มีมาตั้งแต่ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ เป็นรายการเก่าแก่ของ Prachatai นะครับ ถ้าบ้านเมืองปกติผมก็จัดกับชูวัฒน์นะครับ บ้านเมืองปกติมีความสุขมากผมก็จัดคนเดียวนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับ จากนักวิชาการอีกสองท่านนะครับ จะมาคุยกันในเรื่องการครบรอบหนึ่งปีของเหตุการณ์คืนความสุขนะครับแถวบ้านเรียกว่าการทำรัฐประหารนะครับ ก็ครบหนึ่งปีนะครับ เรา ได้พบกับ อาจารย์ปิ่นแก้วนะครับ เหลืองอร่ามศรีนะครับ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับ แล้วก็อาจารย์บัณฑิต จันทร์โรจนกิจนะครับ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ยัง
อยู่กันทุกวันไม่ค่อยได้ไหว้หรอกนะคะ
ครับ แล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศนะครับ มาทำวิจัยกันนะครับ ไม่ได้หนีอะไรนะครับ คนก็มาปกตินะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ รับทุนใครหนีใครมานะครับ ก็เดี๋ยวคงกลับกันนะครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวยังไงก็ได้เจอกันที่เมืองไทยนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยยังไม่ครบเวลาที่มาทำวิจัยนะครับ ก็มาเริ่มคุยกันก่อนว่า เหตุการณ์ที่เราเรียกว่าการคืนความสุขหรือการทำรัฐประหารเนี่ยครบหนึ่งปีเราได้บทเรียนอะไรบ้างนะครับ เชิญอาจารย์บัณฑิตก่อนครับ
ครับ ก็คงจะพูดในเรื่องของกติกานะฮะ อาจารย์พิชญ์กับอาจารย์ปิ่นแก้วครับ คือผมคิดว่าเรื่องใหญ่ในสังคมไทยขณะนี้ก็คือว่าเรายังไม่มีกติกาถาวร แล้วก็เราก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่ทหารเข้าสู่การเมืองไทยเนี่ย ไอ้การเข้านะไม่ยากหรอก แต่ตอนออกสิ จะออกไงให้มีศักดิ์ศรี จะออกยังไงให้ ให้ทุกอย่างไม่จบลงด้วยความรุนแรง ใช่ไหมฮะ
คืออาจารย์ห่วงทหารไม่ได้ห่วงประชาชน
นั้น
ห่วงว่าทหารจะออกไม่ได้
คือ ประชาชนเนี่ยนะฮะ คือผมว่าก็ลำบากเป็นทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้วล่ะ
อ่า
นะครับ แต่ว่าตัวฝ่ายกองทัพเองเนี่ยต่างหากที่จะต้องคิดว่าคุณจะอยู่ยังไง เพราะว่าผมว่าประชาชนยังไงก็เดือดร้อนเป็นปกตินะครับ นะ นั้นสิ่งที่ผมห่วงก็คือว่าการออกจากการเมือง
ครับ
คือเราเรียนรัฐศาสตร์นะ อาจารย์พิชญ์ก็
ครับ
ก็เขียนเรื่อง เรื่องนี้ไว้พอสมควร
ครับ
การเข้าสู่การเมืองไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
แต่ออกจากการเมือง
ครับ
ให้มือสะอาดนะไม่ถูกด่าว่าเป็นทรราช
ครับ ครับ
ไม่สูญเสียชีวิตประชาชน อันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุด
ครับ exit option exit strategy ของทหารจะอยู่ที่ไหน
ใช่ ใช่เขาเตรียมไว้หรือเปล่าอืม เขาเตรียมไว้หรือเปล่า
นะครับ
หรือว่าเตรียมยังไงใช่ไหมฮะทีนี้ส่วนที่สองที่มันสัมพันธ์กันก็คือว่าตัวรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นกติกาหลักนะครับ
ครับ
ใครจะบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องสำคัญเนี่ย ด้านหนึ่งมันก็สำคัญ
ครับ
ผมเองก็อยู่ในจุดที่บางครั้งเนี่ยผมคิดว่าการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็เป็นการร่างรัฐธรรมนูญที่ยาวนานและก็แปลกประหลาดที่สุด
ครับ
นะครับ เมื่อ เมื่อเทียบกับการร่างรัฐธรรมนูญครั้งก่อนๆของการรัฐประหาร นะครับ ตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับการร่างรัฐธรรมนูญหลังรัฐประหารเนี่ยดูจะเป็นเรื่องที่มีความยุ่งยากนะครับแล้วก็ต้องสร้างเป็นพิธีกรรมว่าจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมไหม
ครับ อืม
แต่ละเลยเรื่องสำคัญก็คือว่าการต่อรองระหว่างการร่างรัฐธรรมนูญ ในงานวิจัยที่ผมเขียนขึ้นชิ้นหนึ่งระหว่างที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็คือผมกลับไปดูรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
ปี สองหนึ่งมายังไง
ที่เรียกว่าครึ่งใบ
อ่า ปี สองหนึ่ง มายังไงนะครับปี
ครับ ครับ
สองหนึ่ง เนี่ยนะครับ มาจากการรัฐประหารซ้ำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
หกตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ใช่ไหมฮะเกิดการปฏิรูป
ครับ
ผมถึงบอกผมไม่ชอบเลยคำว่าปฏิรูปเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ ปฏิรูปทีคนตายไม่รู้กี่ร้อยกี่พันใช่ไหมครับ
ครับ
พอปฏิรูปเสร็จกะว่าจะวางแผน สิบสอง ปี อยู่ไม่ได้ครับ
ครับ
คุณธานินทร์ไกรวิเชียรโดนรัฐประหารซ้อน
ครับ ครับ
ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
นะครับ แล้วรัฐประหารครั้งนั้นก็คือแปลกมากก็คือระบุไว้เลยว่าจะต้องมีการเลือกตั้งภายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม
นะครับ
ครับ
ถ้ามีไม่ได้นะครับ ระบุไว้ในธรรมนูญการปกครองเลยนะครับ ถ้ามีไม่ได้ก็ให้ขยายไปไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
คือเป็นการสร้างเหมือนสัญญาประชาคมเอาไว้ว่า
ใช่ผูกเลย
เราจะอยู่อย่างไม่นาน
ใช่
นะฮะ ขอเวลาอีกไม่นาน
ถูกต้องอันนี้ฮะ
นะครับ
เรื่องใหญ่มากซึ่ง
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าในรายละเอียดเดี๋ยวคงได้คุยกันต่อครับ
ครับผม ครับ วันนี้เราคุยกันเนี่ย อาจารย์บัณฑิตห่วงสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของการออกของทหารนะครับ ว่าจะออกยังไงนะครับ ออกไงให้ประชาชนไม่บาดเจ็บล้มตายนะครับ ออกยังไงให้ทหารยังคงศักดิ์ศรีเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือว่าเรื่องของการต่อรองในกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญเองก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าในอดีตเนี่ยทหารเนี่ยก็จะมีการทำพันธสัญญาบางอย่างที่มีความชัดเจนว่าจะเข้ามาและออกเมื่อไหร่ มาดูทางอาจารย์ปิ่นแก้วดีกว่า มุมมองทางมนุษยวิทยาหรือว่ามุมมองจากต่างจังหวัดด้วย
ต่างจังหวัด
นะครับ นะครับ หน้าตาหน้าตาไม่ได้แต่ว่าจริงๆ
provincial
เออ
แล้วมาจากเชียงใหม่
เออมาจากเชียงใหม่มาจากล้านนา
นะครับ มาจากล้านนาอ่ะ
ก็จริงๆมองย้อนกลับไปเอ่อหนึ่งปีอะนะคะ ดิฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของของเอ่อคนที่เป็นเหยื่อของรัฐประหารนะคะ
ครับ
ว่าช่วงที่เกิดเหตุการณ์ก็หนีหัวซุกหัวซุนนะคะ
ครับ
ดิฉันมีมีเรื่องที่เป็นห่วงเอ่ออยู่สองเรื่องค่ะ เรื่องแรกเนี่ยอันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วก็คือประเด็นเรื่องการละเมิดเอ่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
นะคะแต่จริงๆสิ่งที่มันในช่วงหนึ่งปีที่ที่รัฐบาลภายใต้การนำของทหารทำเนี่ยไม่ได้แค่ละเมิด คือประเด็นเรื่องเรื่องดีกรีของการละเมิดสิทธิเสรีภาพนั้นมันน่าน่าเป็นห่วงอยู่แล้ว แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากไปกว่า และคนไม่ค่อยพูดถึงนะคะ คือการทำให้การละเมิดนั้นเนี่ยมันกลายเป็นสถาบัน พูดง่ายๆคือว่าต่อให้รัฐบาลชุดนี้ไม่อยู่เนี่ยเอ่อ
อืม
กลไกในการที่จะล่วงละเมิดสิทธิของประชาชนเนี่ยยังสามารถดำเนินไปได้ด้วยตัวมันเองนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดจะพูดกันต่อไป คือนี้ไม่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 ว่าจะเป็นการผ่านตัวกฎหมายก็ดี หรือว่าการการถูกทำให้กลายเป็นหน่วยงานนะคะ
อืม
หรือสถาบันซึ่งมีหน้าที่ในการจับจ้องหรือว่าหรือว่า
คืออาจารย์พูดเหมือนกับว่ามันกลายเป็นสิ่งซึ่งเรียกว่าข้อยกเว้นมันกลายเป็นกฎ
ค่ะมันถูกเขาเรียกว่าทำให้มันกลายเป็นสถาบันนะ institutionalized นะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคือมันเป็นมรดกของรัฐประหารต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าต่อให้รัฐบาลชุดอื่นมาสิ่งนี้ก็จะยังอยู่อันนี้ประเด็นแรกกับประเด็นที่สองเนี่ยฉันคิดว่า
อืม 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 ครับ
เมื่อมองกลับไปในสังคมเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลทหารได้ได้สร้างนะคะแล้วก็มีผลอย่างยิ่งเนี่ยเอ่อก็คือการทำให้หรือการเปลี่ยนในสังคมกลายเป็นสังคมตำรวจ นะคะ
อืม
ฉะนั้นมาที่นี่ก็มีโอกาสได้ใช้เวลานิดนึงในการเอ่อค้นข้อมูลแล้วก็รีวิวงานนะคะดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นนโยบายที่เกิดขึ้น ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะคะนี่เป็นสมรภูมิใหญ่ซึ่งเราเห็นกันกันชัดเลยว่า รัฐบาลชุดนี้ได้ได้ให้ไฟเขียวแล้วก็ พูดง่ายๆคือว่าการเปลี่ยนพลเมืองให้เป็นพลเมืองตำรวจการสร้างสังคมให้เป็นสังคมตำรวจเนี่ย มันได้ทำให้การสังคมมันแบ่งเป็นสอง สอง สองซีกนะคะก็คือ ผู้ที่เป็นมีอำนาจในการไล่ล่าแล้วก็ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนี่เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักนะคะในท่ามกลางนโยบายที่ต้องการที่จะสร้างความปรองดองหรือว่าทำให้ประชาชนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันลดลดความขัดแย้งนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นคนละเรื่อง ค่ะ
ครับ เดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันต่อในประเด็นของอาจารย์ปิ่นแก้วนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ อาจารย์ปิ่นแก้วพูดเอาไว้ในประเด็นที่น่าสนใจนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของ อ่า การทำให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันจะกลายเป็น เอ่อ ธรรมเนียมใหม่เป็นมรดกนะครับ
ถามบ้าง
คือพูดง่ายๆการทำรัฐประหารต่อให้กลับสู่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอาจารย์ก็ยังเป็นห่วงว่ามันอาจจะเราจะดูแค่ว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ไม่ได้ จะต้องดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันจะยังปฏิบัติต่อไปอีกแค่ไหนนะครับ และสองก็คือว่านอกเหนือจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วมันอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เราเรียกว่ารัฐตำรวจอีกนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครับ
บ้านเมืองไม่ใช่ของเรา
กลับมา สู่ช่วงที่สองนะครับของรายการบ้านเมืองไม่ใช่ของเราตอนพิเศษนะครับ ก็คุยกันต่อนะครับว่าหนึ่งปีการทำรัฐประหารนั้นนะครับ มีมุมมองอะไรที่น่าสนใจทางวิชาการของสังคมศาสตร์บ้างนะครับ เรายังอยู่กับอาจารย์ปิ่นแก้วนะครับ แล้วก็อาจารย์บัณฑิตนะครับ มาที่อาจารย์ปิ่นแก้วก่อนดีกว่าครับ ต่อจากประเด็นใน ตอนที่แล้วนะครับ ที่เราคุยกันนะครับ ว่ามีเรื่องว่าคือพูดง่ายๆให้สรุปสั้นๆของนักวิชาการทั้งสองท่านก็คือ การทำรัฐประหารแล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่จะจบลงง่ายๆนะครับ มันยังมีอะไรหลายอย่างซึ่ง ยังมีตกค้างอยู่นะครับ เป็นสิ่งซึ่งอาจจะเป็นมรดกตกทอด ซึ่งจะต้องมองให้ทั่ว นั้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของว่าจะมีเลือกตั้งหรือไม่มีเลือกตั้งเท่านั้นนะครับ ขออาจารย์ปิ่นแก้วเนี่ยพูดค้างเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพนะครับ แล้วก็การควบคุมโดยรัฐตำรวจนะครับ อาจารย์มีอะไรขยายความไหมครับ
ค่ะก็ <coughs> ง่ายๆตัวอย่างรูปธรรมก็คือกฎหมายเอ่อ อัปยศดิจิทัลแปดฉบับนะคะซึ่งเอ่อสังคมไทยดิฉันคิดว่าไม่มีใครไม่ว่าจะอยู่ในภาคธุรกิจหรือว่าจะอยู่ในเอ่อเป็นนักวิชาการหรือว่ากลุ่มไหนก็ตามเนี่ยจะเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้นะคะก็คือในช่วงที่ผ่านมาคอรอมอได้ได้ผ่านอนุมัติ
ครับ
กฎหมายฉบับนี้ไปแล้วก็เหลือเพียงการรับรองในสภาซึ่งดิฉันคาดว่า คงจะผ่านไปโดยไม่ไม่มีเสียงคัดค้านนะคะกฎหมายฉบับนี้อันตรายมากเป็นกฎหมายซึ่งให้อำนาจที่มีอยู่แล้ว อย่างมากมายมหาศาลให้กับรัฐนะในการสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของประชาชนได้ โดยง่ายดายไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งศาลนะคะคือในช่วงหลังรัฐประหารที่ผ่านมาเท่าที่หลายๆคนก็คงทราบดีนะคะมีการตรวจตาจับกุมแล้วก็ควบคุมอย่างหนักหน่วงในในโลกไซเบอร์ในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะฉันอยากจะอยากจะขออนุญาต quote นะคะคำคำพูดของพันเอกวินไทยนิดนึงนะคะว่า ไอ้กฎหมายซึ่งซึ่งรัฐเอามาใช้แทนที่กฎอัยการศึกม สี่สิบสี่นั้นไม่น่าจะเป็นปัญหานะเป็นเพียงเครื่องมือเสริมพิเศษนะคะในการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเท่านั้นประชาชนจะไม่ได้รับผลกระทบสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่จะมีผลกับคนที่ประสงค์ร้ายนะคะแล้วก็จงใจก่อเหตุไม่สงบให้กับประเทศนะคะเอ่อจริงๆมันก็จริงอะนะคะเพราะว่าประชาชนที่จะไม่ได้รับผลกระทบ นะคะจากไอ้ตัวกฎหมายนี้เลยเนี่ยก็คือประชาชนหรือพลเมืองที่ทำตัวเป็นตำรวจอยู่แล้วนะคะคือ
อืม
หลังรัฐประหารที่ผ่านมาสังคมเนี่ยแยกเป็นสองส่วนนะกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์หรือว่ากฎหมายดิจิทัลที่จะออกมาจะไม่มีผลกับประชาชนส่วนนี้คือประชาชนซึ่งมันมีการประเมินนะคะว่า เว็บไซต์ก็ดีนะคะหรือว่าเพจก็ดีในโลกไซเบอร์นะมีไม่น้อยกว่ายี่สิบกว่าเพจที่ทำตัวเป็น ขบวนการล่าแม่มด
อืม
นะคะการให้ข้อมูลกับทางตำรวจหรือทหารนะการให้ร้ายป้ายสีของผู้กับผู้คนนะคะไม่ว่าจะด้วยมีข้อมูลหรือไม่มีข้อมูล ก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างอันตรายมากนะมันค่อนข้างน่าเป็นห่วงกฎหมายฉบับนี้ออกมาจะให้นะให้สิทธิ์นะคะให้ให้อภิสิทธิ์กับพลเมืองเหล่านี้นะในขณะที่ผู้ที่จะได้รับผลกระทบก็คือพลเมืองที่เป็นเหยื่อ
ครับ ครับ
นะคะจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ครับ ครับคือผมสรุปประเด็นนะครับเผื่อว่าทางหน่วยความมั่นคงจดไม่ทันนะฮะก็คือ อ่านอกเหนือจากสิ่งซึ่งเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วเรื่องของการที่รัฐไล่ล่าประชาชนแล้วเนี่ยสิ่งซึ่งอันตรายมากก็คือการสร้างให้ประชาชนไล่ล่ากันเอง
อ่าถูกต้องค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วถามว่าถ้ากลับสู่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยการไล่ล่ากันแบบนี้ยังจะเกิดขึ้นต่อไปอีกหรือเปล่านะครับอ่าครับทีนี้กลับมาที่นักรัฐศาสตร์นะครับเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้เรื่องของตัวการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องของสถาบันทหารเองอาจารย์บัณฑิตมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ครับ ก็เรื่องการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าปัญหาใหญ่ก็คือว่า เอ่อนอกจากจะมี ปัญหาในเรื่องคำอธิบายนะครับ ว่าความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะอยู่ที่ไหน เพราะว่ามาจากการรัฐประหารนั้นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองคือว่าในระหว่างการร่างเนี่ยนะครับ มีการคิดสมการอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ที่มันผิดเพี้ยนไปจากหลักประชาธิปไตย เช่น เอ่อการบอกว่าให้มีสส หนึ่งคนต่อหนึ่งจังหวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดที่สุด
ครับ
ว่าคุณคิดบนฐานของอะไรนะครับคือถ้าเป็นอย่างสหพันธรัฐหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งรัฐหนึ่งคนหนึ่งรัฐสองคนอย่างสหรัฐอเมริกาที่เราเรามาอยู่กันเนี่ยนะครับนะในในในความหมายนี้ก็คือว่าเขาบอกว่าทุกรัฐมีสถานะเสมอกัน
ครับ
ไม่ว่าจะมีพลเมืองมากน้อย แต่ทีนี้ของเราเนี่ยเราไม่ใช่สหพันธรัฐ
ครับ ครับ
การออกแบบรัฐธรรมนูญแบบนี้เนี่ยมันละเลยประชาชนซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่โดยปริยาย
ครับ
ข้อสองคือว่าในเรื่องของสสแบบสัดส่วนที่แบ่งเขตจังหวัด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกเหมือนกัน
ครับ
ถึงแม้ว่าเราเราจะยังไม่ได้ถกเถียงกันมากเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีมีการใช้กฎอัยการศึก มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ณ ปัจจุบันเนี่ย ก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยไม่ไม่ไม่กล้าออกมาวิจารณ์
ครับ ครับ
หรือตั้งคำถามกับเรื่องพวกนี้ แถมยังไม่พอยังไปดูงานกันที่เยอรมันอีก คือผมก็ไม่รู้จะไปดูทำไมนะ ไปเชิญให้เขาไปดูทำไม
ครับ
ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรครับนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วกลับมาคุยกันดีกว่าว่าการถกเถียงเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรจะยุติที่ตรงไหน
ครับ
เช่นสสแบบสัดส่วนกับบัญชีกับสสแบบเขตเนี่ยตกลงแล้วคุณยังจะคงให้ประชาชนมีตัวแทนในระดับใดนะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่าในท้ายที่สุดมันก็จะโยงไปในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ครับ
การมีรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างชอบธรรมในอนาคต แล้วก็ตัดปัญหาว่ารัฐบาลนี้ไม่มีความชอบธรรมนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนที่สองคือว่าในในเรื่องของการจับสัมพันธภาพในระหว่างนี้ เราก็จะเห็นว่าสนชเนี่ยชอบออกกฎหมายนะครับ
ครับ
เราเรานึกถึงยุคสมัยที่เทคโนแครตเป็นใหญ่นะครับว่า
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยก็จะเขียนกฎหมายรอจนกว่ามีการรัฐประหาร รัฐประหารเสร็จก็จะเอาร่างกฎหมายมายื่นให้คณะรัฐประหารเซ็นประกาศใช้ แล้วสภานิติบัญญัติเองเนี่ยนะฮะขออนุญาตอ้างงานคลาสสิกเลยนะอาจารย์สุจิตบุญบงการท่านก็เคยเขียนไว้นะครับว่าการมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยเป็นจังหวะซึ่งนะครับเหล่าคนที่ใช้ประโยชน์ได้ประโยชน์จากจากเรื่องของกฎหมายที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ยมักจะใช้โอกาสนี้ร่างกฎหมายซึ่งตัวเองได้ประโยชน์แล้วก็ผ่านโดยไม่มีการตรวจสอบจากสภา
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นสภาเดียวคือสภานิติบัญญัติ
ครับ
นะอย่างกรณีที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยณปัจจุบันก็คือกฎหมายเรื่องมหาวิทยาลัยนอกระบบ
อืม
นะครับซึ่งคนได้รับผลกระทบเนี่ยมหาศาลแล้วไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเราจะต้องได้รับผลกระทบจากพรบฉบับนี้ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะมหาวิทยาลัยเดียว
ครับ ครับ
หลายจังหลายจังหลายมหาวิทยาลัยและหลายจังหวัดครับ
ครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็น เอ่อ ส่วนที่สองนะครับของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ กลับมาที่คลิปที่สามครับ อันนี้ผมขอพูดบ้างครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
บ้านเมืองไม่ใช่ของเรา
ครับก็มาถึงช่วงที่สามของรายการบ้านเมืองไม่ใช่ของเราตอนพิเศษนะครับ ก็คือ ตอนที่ว่าด้วยเรื่องครบรอบหนึ่งปีการทำรัฐประหารนะครับ ก็อันนี้ตามผมพูดบ้างนะครับ ก็จริงๆอ่านอั้นตันใจอยากพูดเยอะนะครับ
อืม
แต่ว่าเกรงใจเพื่อนๆนะครับ
<chuckles>
ผมมีสัก สองสาม ประเด็นเหมือนกันนะครับ พยายามทำให้สั้นที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของ อ่า มาตรา สี่สิบสี่ นะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมองเรื่องมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย ก็คือ มาตรา สี่สิบสี่ เป็นการกระชับอำนาจและเป็นการทำรัฐประหารซ้ำ นะครับ ซึ่งลักษณะนี้ไม่ใช่ลักษณะใหม่นะครับ การทำรัฐประหารซ้ำในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นหลายครั้งเหมือนกันนะครับ จอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารซ้ำภายในเวลาไม่เกินหนึ่งปีนะครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าถึงสองศูนย์ ที่อาจารย์บัณฑิตพูดนั่นก็เป็นการทำรัฐประหารซ้ำเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการทำรัฐประหารซ้ำเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของแรงกดดันจากต่างชาตินะครับ แต่ผมคิดว่าอีกส่วนหนึ่ง คือต่างชาติไม่น่าจะโง่ขนาดนั้นนะครับ ที่จะไม่รู้ว่าเอ่ออยู่ดีๆเปลี่ยนจากกฎอัยการศึกมาเป็นมาตรา สี่สิบสี่ นะครับ แล้วมันจะดีขึ้นนะครับ เอ่อผมคิดว่ามันเรื่องใหญ่ก็คือมันเป็นการกระชับอำนาจของคณะรัฐประหารซึ่งเกษียณอายุ ก็แปลว่าจริงๆแล้วการทำรัฐประหาร ช่วงนี้เป็นการทำรัฐประหารโดยคณะรัฐประหารแก่นะครับ ก็คือมีอายุเยอะแล้วนะครับ ทำในช่วงสุดท้ายของชีวิตราชการนะครับ ฉะนั้นก็จะไม่มีความสามารถในการสั่งการลูกน้องได้ เพราะว่าไม่มีอำนาจเพียงพอที่จะต่อในช่วงในช่วงหลังจากที่ตัวเองหมดอายุราชการนะครับ ก็เลยจะต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ มาควบคุมสถานการณ์นะครับ แล้วช่วงต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วงซึ่ง เอ่อ การเมืองมันเข้มงวด เอ่อ งวดเข้ามานะครับ หลายๆเรื่องนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สองก็คือว่า ในการพิจารณาว่าเราจะมองเรื่องการทำรัฐประหารรอบนี้อย่างไรเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องพูดซึ่งต่อเนื่องจากของอาจารย์บัณฑิตมาก็คือ เอ่อ การทำรัฐประหารรอบนี้ก็เป็นการทำรัฐประหารที่ปกครองโดย เอ่อ สิ่งที่เราเรียกว่าเผด็จการทหารนะครับ เผด็จการทหารก็คือการปกครองโดยคณะทหาร ซึ่งมีลักษณะของการ เอ่อ ทำงานเป็นกลุ่มนะครับ ฉะนั้นการที่เราโฟกัสที่คุณประยุทธ์คนเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องดูว่าเวลาคุณประยุทธ์ตัดสินใจนั้นมีทหารร่วมตัดสินใจกี่คน อย่างน้อยดูในกฎเกณฑ์นะครับของการ ออกคำสั่งเนี่ยนะครับ เอ่อ หัวหน้าคสช.ก็ต้องออกคำสั่งภายใต้การยินยอมของคณะคสช.นะครับ แต่นั่นคือการที่ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ แม้ว่าทหารเองอาจจะไม่ใช่ power maximizer ในความหมายที่ว่าเข้ามาอยู่ในการเมืองและต้องการประโยชน์สูงสุดนะครับ ฉะนั้นทหารจะถอยนะครับ ก็จะกลับไปที่อาจารย์บัณฑิตพูดนะครับ แต่คำถามคือว่าจะถอยยังไง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ในอีกด้านหนึ่งที่เราต้องเข้าใจด้วยด้วยก็คือการยังไม่ถอยของทหารเนี่ยนะครับ ถ้าเราศึกษาเผด็จการต้องดูว่าเผด็จการนั้นสืบทอดอำนาจอย่างไร และสิ่งสำคัญที่ต้องดูก็คือในการปกครองของเผด็จการทหารนั้น หัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือจะต้องมีแนวร่วมนะครับ แนวร่วมสำคัญของคณะรัฐประหารรอบนี้อยู่ที่ไหนนะครับ สิ่งนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรในการผลักดันในช่วงของเอ่อการคืนความสุขในรอบนี้นะครับ อันนี้ต้องเห็นนะครับ แล้วก็ผมอยากจะต่อไปอีกประเด็นหนึ่งสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะไปสรุปที่อาจารย์ปิ่นแก้วและอาจารย์บัณฑิตนะครับ ก็คือว่า เอ่อในกระบวนการที่จะกลับสู่ประชาธิปไตยหรือว่า จะกลับสู่ Prachatai จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะในการเมืองเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ การออกจากระบอบเผด็จการไม่ได้ การันตีทุกครั้งนะครับ ว่าจะกลับสู่ระบอบประชาธิปไตย นะครับ มันมีหลายเงื่อนไขมากนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่จะต้องเห็นก็คือว่าภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่นะครับ จะมีการสร้างสถาบันการเมืองอื่นๆเนี่ยเข้ามาอีก ซึ่งจะลดทอนอำนาจของเอ่อสภานะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันก็จะลดทอนอำนาจของฝ่ายค้านลงด้วย และเมื่อลดทอนอำนาจของฝ่ายค้านลงด้วย ก็คือลดทอนอำนาจของพรรคการเมืองลงด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาสำคัญก็คือว่าอย่างน้อยถ้าคุณมีพรรคการเมืองเนี่ย พรรคการเมืองเนี่ยในระดับหนึ่งก็คือตัวขับเคลื่อนนโยบาย ในระดับหนึ่งก็คือการมีพรรคการเมืองเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสามารถบริหารจัดการความขัดแย้งที่อยู่ในระบอบรัฐสภาได้ เพราะมันมีกฎกติกาในสภาใครพูดเท่าไหร่ใครยกมือเท่าไหร่ มีการสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาในการขึ้นเป็นรัฐบาลได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้อำนาจอธิปไตยออกไปจากสภาออกไปจากพรรคการเมืองแล้วบอกมีองค์กรอิสระมีคนดีเข้ามาปกครองเนี่ย คำถามก็คือว่า กระบวนการความขัดแย้งในสังคมมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีเนี่ยอะไรจะเป็นตัวไกล่เกลี่ยเรื่องเหล่านี้ อะไรจะมีความชอบธรรมในการไกล่เกลี่ยเรื่องเหล่านี้นะครับ นี่ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องคิด นะครับเอาละครับทีนี้มาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับอาจารย์ปิ่นแก้วมีประเด็นอะไรจะสรุปสั้นๆไหมครับที่จะฝากเอาไว้
ดิฉันคิดว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะก็คือการทำให้การละเมิดสิทธิเสรีภาพเป็นนอร์มนะคะกลายเป็นปทัสถานของสังคมนะคะ Freedom House จัดให้ประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการสถิติการละเมิดสิทธิเนี่ย สูงกว่าพม่าเมื่อปีที่แล้วนะคะดิฉันปีคิดว่าปีนี้ก็คงอยู่ในสภาพที่ไม่ไม่ต่างกันนะแต่สิ่งที่ยังไม่ได้ค่อยพูดถึงกันมากนะก็คือการที่ประเทศไทยนะไม่ใช่เป็นเพียงที่ที่รัฐละเมิดสิทธิประชาชนนะคะแต่เป็นเป็นประเทศที่รัฐสนับสนุนให้ประชาชนไล่ล่าและละเมิดสิทธิฝ่ายตรงข้ามอย่างถูกต้องตามกฎหมายนี่เป็นสิ่งน่าเป็นห่วงค่ะ
ครับอาจารย์บัณฑิตครับ
ก็สั้นๆนะครับ คือเมื่อกี้ฟังอาจารย์พิชญ์เนี่ยมันก็มีประเด็นหนึ่งก็คือว่าแล้วมันมีปัญหาอะไรกับรัฐบาลทหารที่จะอยู่ต่อจะสืบทอดอำนาจ
ครับ
คือผมคิดว่าคนจำนวนมากเนี่ยไม่เข้าใจว่าต่างชาติทำไมต้องผลักดันให้ประเทศไทยเดินเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตย คือมันกลับไปหาหลักพื้นฐานเลยว่าตราบใดเท่าที่ยังจะไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับและไม่มีตัวแทนของประชาชนที่ชอบธรรมเนี่ยการค้าการขาย ก็จะยังไม่มีการตกลงนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลทหารเนี่ยเป็นรัฐบาลที่มาชั่วคราวนะครับประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นก็พูดอยู่ตลอดว่านี่คือ junta government ไม่ไม่ใช่ permanent government หรือว่าไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขาดความชอบธรรมเพราะฉะนั้นการตัดสินใจในเรื่องโครงการใหญ่ๆโครงการสำคัญโดยเฉพาะการผลักดันกฎหมายในหลายรูปแบบในขณะนี้เนี่ยในระยะยาวแล้วไม่ไม่มีผลดีหรือว่าใช้ภาษาอังกฤษว่าไม่ healthy กับระบอบการเมืองแบบประชาธิปไตย ซึ่งมันจะเป็นชนวนของความขัดแย้งในอนาคตมันเหมือนกับว่าคุณมีไข่แมลงวันเต็มไปหมดนะครับวันไหนที่ ตัวแม่ตายไปเนี่ยก็ยังมีลูกมีเชื้อของไข่แมลงวันหนอนแมลงวันเหล่านี้คอยเจาะดูดกัดกินแผลของประเทศไทยอยู่
ครับ ดูราวกับจะไม่มีความหวังนะครับ แต่ยังไงเราก็คงต้องอยู่กับสังคมของเราต่อไปนะครับ ก็หวังว่าทุกอย่างคงจะดีขึ้นนะครับ หลังจากหนึ่งปีที่เรามีความสุขกันมากขนาดนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ปิ่นแก้ว อาจารย์บัณฑิตนะครับ ที่ ให้เกียรติกับรายการนะครับ หวังว่าเราคงจะมีคลิปต่อไปให้ดูกันในเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ